ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมารีวิวกดโจในแมป อะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้ชื่อ ภาษาไทย ก็ได้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไอ้กดโจซาโตรุให้ดู มา
จ๋าแบบนี้แบบนี้เรากินได้ไหม
เออกดตัวอยู่ไหนวะ เนี่ย
เดี๋ยวกินคนเดียวมันก็
โอเค ทุกคนครับ ท่าแรกก็ ท่าแรกเป็นอันนี้เลยครับท่านผู้ชมท่าแรก ปึ๊บ แต่ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าท่าแรกอันเนี้ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนพลัง ดูนะ ถ้าไม่ไม่ได้กดอันเนี้ยมันจะแบบ ไม่เปลี่ยนพลังให้ ถ้าท่าที่สองก็ ท่าที่สาม อือฮึประมาณนั้น ส่วนถ้าถามว่าท่าที่สี่ล่ะก็ เนี่ยทุกคนว่าท่ามันแปลกไปไหม ก็เพราะว่าถ้าเรา กดอันเนี้ยกดอันแรกท่าหนึ่งอ่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย ชู โอเค แป๊บนึงเปิดไม่คูณดาวดีกว่า เออไม่มีคูณดาวโอเค เปิดไม่มีคูณดาวและดีขึ้นเลยนะเออพูดทุกคนผมจะบอกอะไร ตอนนี้หัวผมกำลังจะล้นเพราะว่าผมต้องไปบวชหน้าไฟ
อันนี้มันทำง่ายใช่หรอ
โอ้ ใช้ไม่ได้ ไอ้ท่าเมื่อกี้ที่ อุ้ยอุ้ยโทษที จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้หินลอยได้นี่หว่าลืมไป ชิป ดึง เท่ ชอบ เออแล้วคลิปนี้ก็แค่นี้เลยครับ บ๊ายบาย